สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูที่ไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยนะคะ เอาไว้สำหรับวันที่เพื่อนๆรู้สึกว่าอยากจะกินอะไรเบาๆ แต่ว่าก็รู้สึกอิ่มแล้วก็อยู่ท้องนะคะ วันนี้เนี่ยเรามากับเมนูต้มยำไข่น้ำค่ะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับพวกไข่น้ำแกงจืดไข่น้ำหรือว่าพวกซุปไข่นะคะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของต้มยำกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบค่ะก็จะมีไข่ไก่ค่ะ รากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะ อันนี้ไม่ได้กำหนดอัตราส่วนอะไรเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบกลิ่นมากหรือว่ากลิ่นน้อยเท่าไหร่นะคะ มะเขือเทศค่ะ ผักชีแล้วก็พริกแดงนะคะ จริงๆแล้วว่าปกติเขาจะใช้เป็นผักชีใบเลื่อยกันนะ แต่ว่าวันนี้ของเรามันหมด เราก็เลยใช้ผักชีธรรมดาแทนกันค่ะ แล้วก็จะมีพริกเผาแล้วก็นมข้นจืดนะคะ โดยวันนี้เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลย ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากทำน้อยรสชาติแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนค่ะ พวกผักชีเนี่ยเราก็หั่นเขาเป็นท่อนๆนะคะ ไม่ต้องเล็กเกินไปนะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาเขาลงไปโดนกับน้ำต้มยำร้อนๆเนี่ยเขาก็จะหดแล้วก็เหี่ยวลงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกรากผักชี ตะไคร้ข่าแล้วก็หอมแดงนะคะ เราจะนำของพวกนี้เนี่ยมาบุบมาทุบให้เขาพอแตกๆนะคะ อย่างข่าเนี่ยก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาบุบค่ะ ตะไคร้เราก็บุบให้เขาแตกเป็นเส้นๆเลยนะ เขาจะได้หอมมากๆเวลาที่เราเอาลงไปต้มนะคะ แล้วก็หั่นเขาเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ส่วนหอมแดงเราก็บุบให้เขาพอแตกก็พอค่ะ จริงๆแล้วว่าการทำต้มยำของแต่ละบ้านมันก็ค่อนข้างต่างกันออกไปนะ จริงๆไม่ต้องทำตามเราก็ได้ เราก็แค่เอาเมนูมาเสนอเป็นแนวทางเผื่อว่าวันไหนเพื่อนๆไม่อยากกินเนื้อสัตว์ก็จะได้เอาเมนูของเราเนี่ยไปปรับใช้ปรับทำกันนะคะ พริกแดงเราก็จะหั่นแฉลบเอาไว้ใส่ให้พอมีสีสันเฉยๆค่ะ มะเขือเทศเนี่ยบางคนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกอีกนั่นแหละว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบใส่เครื่องใส่อะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างต้มยำเนี่ยต้มยำไข่บางคนเขาก็จะใส่เห็ดลงไปด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ เพราะว่า ไม่มี นะคะ ก็พอเรา หั่นเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเตรียมไข่ไก่กัน ไข่ไก่เนี่ยเพื่อนๆบอกทุกคลิปทุกครั้งเลยนะว่าเพื่อนๆจะต้องตอกแยกถ้วย เพราะว่าถ้าตอกลงไปในถ้วยเดียวกันเนี่ยใบที่1ใบที่2ยังปกติดี ถ้าตอกใบที่3ลงไปในถ้วยเดียวกันแล้วเกิดว่าใบที่3มันเสียเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทิ้งทั้ง3ฟองนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กันไว้ก่อนดีกว่าค่อยมาแก้ทีหลังนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องตอกแยกทีละฟองแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตีเขาให้เหมือนเวลาที่เราทำไข่เจียวค่ะ แต่ว่าไม่ต้องขึ้นฟูนะ แล้วก็ไม่ต้องปรุงรสชาติ เพราะว่าเราจะปรุงรสชาติในน้ำต้มยำกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตั้งหม้อต้มน้ำค่ะ วันนี้น้ำเนี่ยเราใส่ไปประมาณ 600 ml นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอต้มไปเรื่อยๆมันก็จะระเหยออกไปหมดอีกนะคะ ตั้งไฟปานกลางค่ะ รอจนกว่าน้ำจะเริ่มร้อน พอน้ำเริ่มร้อนๆแล้วเนี่ยเราก็ใส่พวกเครื่องต้มยำแล้วก็รากผักชีกับหอมแดงลงไปเลยนะคะ ที่เราบุบเอาไว้ตอนแรกนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ปล่อยให้น้ำเดือดต่อไปอีกประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นของพวกเครื่องต้มยำเนี่ยเขาออกมาชัดๆนะคะ น้ำแกงของเราจะได้มีกลิ่นสมุนไพรพวกนี้เยอะๆค่ะ หลังจากที่เราทิ้งเอาไว้จนน้ำแกงเนี่ยเขาเริ่มมีความหอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ เราก็เลยใส่ทั้งพริกเผาแล้วก็นมข้นจืดเลย แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะทำเป็นต้มยำน้ำใสธรรมดาก็ได้นะเพื่อนๆ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าต้มยำไข่เนี่ยถ้าเป็นน้ำข้นเนี่ยมันจะดูน่ารับประทานกว่านะคะ ใส่พริกเผาลงไปมากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะ อย่างเราวันนี้ก็ใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่พริกเผาลงไปในต้มยำเนี่ยเพื่อนๆจะต้องกะปริมาณของน้ำตาลให้ดีนะ เพราะว่าพริกเผาแต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่ต่างกันออกไปนะคะ บางยี่ห้อหวานมาก บางยี่ห้อหวานน้อย บางยี่ห้อมีรสเค็มมากเค็มน้อย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะต้องกะปริมาณของพวกน้ำตาลหรือพวกเครื่องปรุงให้ดีค่ะ พอเราใส่ตัวน้ำพริกเผาลงไปแล้วนะ เราก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ พอใส่นมข้นจืดลงไป คนจนเขาเข้ากันดีนะ น้ำเดือดแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ โดยการใส่ไข่เราก็จะใส่ไปตีไปแบบนี้นะคะ จะทำให้ไข่เนี่ยมันกระจัดกระจายไปทั่วๆน้ำแกงเลยนะ เขาจะไม่กระจุกกันเป็นก้อนๆนะคะ เหมือนเวลาที่เราทำราดหน้าค่ะ เวลาที่เราหยอดน้ำแป้งลงไปเนี่ย เราก็จะต้องคอยคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกันเลย เหมือนกับการทำราดหน้าแบบนั้นเลยนะคะ เนี่ยพอหยอดไข่ลงไปตีไปด้วย เขาก็จะมีความเป็นไข่กระจายไปทั่วแบบนี้เลยนะคะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนมันเดือดดี พอมันเดือดดีเนี่ยเราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผักอื่นๆด้วยนะที่เพื่อนๆรู้สึกว่าอยากจะใส่ลงไป จะเป็นเห็ดหรือว่าพวกใบผักชีใบเลื่อยอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราก็จะตามด้วยพริกแดงแล้วก็ผักชีนะคะ พอใส่พวกผักพวกพริกลงไปนะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันพอเข้ากันนะคะ ให้ผักเขาเริ่มมีความเหี่ยวๆเฉาๆลงนะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถปิดแก๊สนะคะ ปิดไฟแล้วก็นำเอา ต้มยำของเราอันนี้เนี่ยไปปรุงรสชาติได้เลยนะ ใครจะปรุงใส่ถ้วยก็ได้ หรือว่าถ้าทำน้อยจะปรุงในหม้อเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้เราก็ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะ เราก็นำเขามาจัดเสิร์ฟได้เลย โดยเราจะโรยหน้าด้วยผักชี เป็นการเพิ่มสีสันให้กับจานอาหารของเรานะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ต้มยำไข่ง่ายๆไว้รับประทานแล้วนะ เป็นวันเบาๆที่แบบว่าไม่อยากจะกินเนื้อสัตว์อะไรให้มันหนักท้องมากมาย แต่ก็รับรองว่าเมนูนี้เนี่ยอิ่มแน่นอน จะกินเปล่าๆก็ได้ ถ้าปรุงรสอ่อนๆเนี่ยก็กินเปล่าได้เลย หรือว่าจะรับประทานกับข้าวก็ได้นะคะ ได้ทั้งคู่เลย ก็วันนี้สวนครัวก็นำเอาเมนูง่ายๆมาฝากกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ